สวัสดีครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นนะครับสำหรับมือใหม่ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับ ในช่องสูตรหวยสามกษัตริย์นี้ โอเค มาเริ่มกันเลยสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ รัสเซีย ผลเมื่อวานนะครับ 5 2 6 4 3 เข้าตัวเจาะ 26 นะฮะ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก 0 ครับ ตัวเจาะนะฮะ 04 05 06 07 08 แล้วก็ 09 ครับ สถิติรัสเซียนะครับ ย้อนหลัง 5 วัน เข้า 4 หลุด 1 ดอกจันคือวันล่าสุดนะฮะ อีกตัวก็คือ 9 ตัวเจาะนะฮะ 94 95 96 97 98 แล้วก็ 90 สูตรรองของรัสเซียครับ เมื่อวานก็เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะ วันนี้ให้ 5 และ 6 สถิติของสูตรรองเข้ามา 4 วันติดเลยนะครับ เมื่อวานเข้า 2 บนเข้า 3 ล่างเลย ต่อมาอังกฤษครับ ผลเมื่อวาน 9 9 4 0 0 เข้าตัวเจาะ 94 แนวทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก 4 ฮะ ตัวเจาะนะ 40 41 42 43 48 แล้วก็ 49 ครับ สถิติอังกฤษนะฮะ ย้อนหลัง 5 วัน เข้า 4 หลุด 1 ครับ ดอกจันคือวันล่าสุด สำหรับสูตรรองครับ แนวทางวันนี้ให้ 7 และ 8 สถิติของสูตรรองนะครับ เข้า 2 หลุด 3 ฮะ ต่อมาเยอรมัน ผลเมื่อวานนะครับ 6 0 2 7 1 เข้ารูด 2 บน เข้าตัวเจาะ 7 1 ล่างครับ แนวทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก 6 ฮะ ตัวเจาะนะ 60 61 62 63 64 แล้วก็ 65 สถิติของเยอรมันย้อนหลัง 5 วันนะฮะ เข้า 3 หลุด 2 ครับ อีกตัวก็คือ 5 ครับ ตัวเจาะนะ 50 51 52 53 54 แล้วก็ 56 ครับ สูตรรองของเยอรมันนะครับ วันนี้ให้ 8 และ 9 สถิติย้อนหลังฮะ เข้า 2 หลุด 3 ครับ สุดท้ายดาวโจนส์ วันนี้เด่นตัวแรก 3 ฮะ ตัวเจาะนะ 30 31 32 37 38 แล้วก็ 39 ครับ สถิติดาวโจนส์ย้อนหลังนะครับ เข้า 2 หลุด 3 ฮะ อีกตัวคือ 2 เจาะ 20 21 27 28 29 23 อีกตัวนะครับ สูตรรองของดาวโจนส์นะฮะ วันนี้ให้ 6 และ 7 สถิตินะครับ เข้า 3 หลุด 2ยังไงลองพิจารณาดูแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์และสามรัฐของผมวันนี้ดูนะครับ เล่นให้มีสติ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ